เรือนหอ กบ พิมลรัตน์ทิ้งบทนางเอกเป็นคุณนาย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากฝีมือของวงการบันเทิงไทยก็ว่าได้สำหรับกบ พิมลรัตน์ พิศลยบุตร อดีตนักแสดงที่โด่งดังเป็นพลุแตก จากการรับบทพระศรีสุริโยไทยตอนเด็ก ในหนังประวัติศาสตร์ฟอร์มยักษ์เรื่องสุริโยไทย พาชมชีวิตปัจจุบันที่เข้าสู่วงการบันเทิงโดยการถ่ายโฆษณาในอายุเพียง สิบสาม ปี จากนั้นได้รับเลือกให้แสดงภาพยนตร์ประวัติศาสตร์ฟอร์มยักษ์ สุริโยไทย โดยรับบทเป็นพระศรีสุริโยไทยตอนเด็ก และพระสวัสดิราชลูกของพระสุริโยไทย ซึ่งเป็นผลงานที่ทุกคนต้องรู้จักเธอเป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังฝากผลงานการแสดงไว้มากมายเช่น พันท้ายนรสิงห์ ขุนพันธ์ ผู้ชนะสิบทิศ ปริศนา เป็นต้น หลังจากนั้นเธอก็ได้เข้าพิธีวิวาห์กับหนุ่มใหญ่นักธุรกิจ นามว่าคุณประสบ พลากรกิติ กรรมการผู้จัดการบริษัท เคมิคอล อินเตอร์คอร์ปอเรชั่น ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายวัตถุดิบในอุตสาหกรรมความงามและสุขภาพ ซึ่งบริษัทเคมิโกเกี่ยวกับเคมีเครื่องสำอางนำเข้าจากทั่วทุกมุมโลก มีบริษัทที่อยู่ต่างประเทศทั้งหมด เก้า ประเทศ รวมเมืองไทยด้วยเป็น สิบ ประเทศ และตอนนี้คุณกบได้ดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ การตลาด และขอหันหลังให้กับวงการบันเทิงโดยถาวร พิมลรัตน์ พิศลยบุตร ชื่อเล่นกบ เป็นนักแสดงชาวไทย เกิดเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ที่กรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลสมิติเวช มีบิดาชื่อ นายพิสิทธิ์ พิศลยบุตร อาชีพนักธุรกิจ และมารดาชื่อนางลาวัลย์ พิศลยบุตร มีพี่น้องทั้งหมด หก คน ศึกษาในระดับอนุบาลถึงประถมศึกษา จากโรงเรียน สมถวิลราชดำริ และชั้นมัธยมจากโรงเรียนผดุงศิษย์วิทยา